สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ JK นกมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับสวนทุเรียนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เข้าสู่หน้าทุเรียนมานานแล้วนะคะทุกท่าน เราก็มาแนะนำท่านใดที่สนใจนะคะ ต้องการเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ พลาดคลิปนี้ไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ แปลงนี้นะคะมีทุเรียนที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วด้วยนะคะทุกท่าน พื้นที่กว้างขวางนะคะ มีโฉนดพร้อมโอนค่ะ แปลงนี้มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สองงาน หกสิบ ตารางวา พร้อมกับมีบ้านหนึ่งหลังนะคะทุกท่าน ภายในแปลงนะคะ มีบ้าน มีทุเรียน มีเงาะ มีกระท้อน มีมะม่วง ผลไม้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะ อินทผลัมก็มีนะคะทุกท่าน และนอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่ว่างเปล่าอีก ห้า ไร่นะคะ ที่สามารถจะลงต้นไม้เพิ่มกันได้อีกนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ถนนเส้นสุวรรณศรสามสาม ตรงปั๊มคาเทลเข้าไปประมาณ เจ็ด กิโลเมตรนะคะ อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สิบสี่ ไร่ สองงาน หกสิบ ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลัง เจ้าของขายเองนะคะทุกท่าน เหมายกแปลงราคา แปด ล้านบาท ราคานี้นะคะ พร้อมค่าภาษีค่าโอนแล้วนะคะ ทุกท่านเจ้าของออกให้ทั้งหมดเลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมแปลงจริงกันก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ